การตั้งค่าเมนูอาหาร การสร้างองค์ประกอบเมนู BOM Bill of Material เป็นฐานข้อมูลที่ระบุในกระบวนการผลิต ต้องใช้ชิ้นส่วน วัตถุดิบ วัสดุอะไรบ้าง จำนวนเท่าไหร่ อีกทั้งยังใช้ตรวจสอบและควบคุมต้นทุนการผลิตได้อีกด้วย คลิกที่ตั้งค่าแถบซ้ายของหน้าโปรแกรม เลือกที่การตั้งค่าเมนูอาหาร จากนั้นคลิกที่สูตรอาหาร BOM หนึ่ง คลิกที่ปุ่มเพิ่มเพื่อทำการเพิ่มรายการสูตรอาหาร สอง กรอกชื่อสูตรอาหาร สาม เลือกวัตถุดิบที่ใช้ในสูตรอาหาร ระบุชื่อ จำนวน และหน่วยนับที่ใช้ สี่ เลือกที่วัตถุดิบหลัก หากต้องการให้ระบบเตือนในหน้าขาย เมื่อวัตถุดิบนี้ใกล้หมด ห้า คลิกที่ปุ่มสร้าง เพื่อบันทึกข้อมูลวัตถุดิบในสูตรอาหาร หก กรณีที่มีสูตรอาหารพื้นฐาน สามารถดึงสูตรอาหารพื้นฐานมาใช้ร่วมโดยระบุชื่อ จำนวนที่ใช้ และกดปุ่มสร้างเพื่อบันทึก เจ็ด บันทึกการตั้งค่าข้อมูลในหน้านี้ เมื่อมีออเดอร์ เมนูที่ได้ทำการสร้างองค์ประกอบเมนู BOM จะแสดงผลที่รายงานวัตถุดิบสินค้า ได้แก่หัวข้อ รายงานปริมาณการใช้วัตถุดิบตามเมนู จะแสดงวัตถุดิบที่อยู่ในเมนูนั้น และบอกว่าใช้ไปเท่าไหร่กับจำนวนที่ขายได้ และแสดงผลในหัวข้อ รายงานสินค้าคงเหลือ ในคอลัมน์เบิกขาย